โรมาโน่และลอรี่วิทเวลยืนยันดีลเอ็มบรูโมใกล้จบแมนยูยื่นรอบ 2 และดีลสลับขั้วการ์นาโชเอ็นคุนคูเป็นจริงหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้น ไปดูกัน สวัสดีแฟนปีศาจแดงที่ผ่านไปผ่านมาทุกคนครับ มาวันนี้มีข่าวดีและน่าจะเป็นข่าวที่ทุกคนครับรอคอยไม่ต่างกันคือการที่ฟาบริซิโอโรมาโน่และก็ลอรี่วิทเวลครับออกมารายงานพร้อมๆกันว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยยื่นข้อเสนอรอบที่ 2 เพื่อคว้าตัวไบรอันเอ็มบรูโมแล้วเรียบร้อยโดยเป็นการอ้างอิงจากรายงานก่อนหน้านี้ของเบนจาคอบ ยูไนเต็ดครับได้ยื่นข้อเสนอรอบที่ 2 ต่อเบรนท์ฟอร์ดเพื่อคว้าตัวไบรอันเอ็มบรูโมโดยข้อเสนอมีมูลค่ามากกว่า 60 ล้านปอนด์ทั้งยังมีรายงานเพิ่มเติมว่าทางยูไนเต็ดต้องการปิดดีลนี้ให้ทันก่อนวันที่ 7 กรกฎาคมครับที่ทีมชุดใหญ่จะกลับมาซ้อมเตรียมตัวก่อนพรีซีซั่น รวมถึงตามรายงานจากทอล์กสปอร์ตและก็สกายสปอร์ตครับบอกว่าก่อนหน้านี้ที่ยูไนเต็ดครับเคยยื่นข้อเสนอ 45 ล้านปอนด์บวกกับโบนัสอีก 10 ล้านปอนด์ให้กับทางเบรนท์ฟอร์ดเพื่อขอซื้อเอ็มบรูโมแต่ถูกปฏิเสธไปรายงานล่าสุดครับระบุว่ายูไนเต็ดเนี่ยยื่นข้อเสนอใหม่ที่มูลค่ารวมกว่า 60 ล้านปอนด์โดยหวังว่าจะปิดดีลให้ทันก่อนที่ทางสเปอร์ครับจะกลับมาเดินหน้าดีลนี้แบบเต็มตัว แม้ว่าตลอดช่วงที่มีข่าวการย้ายทีมเนี่ยเอ็มบรูโมครับจะเอ็นเอียงไปทางฝั่งของยูไนเต็ดเสมอแต่เจ้าตัวก็รู้สึกสนใจกับไอเดียในการกลับไปร่วมทีมกับโทมัสแฟรงก์กุนซือคนใหม่ของสเปอร์ครับ หลังจากก่อนหน้านี้เองเดอะมิลเลอร์ฟุตบอลรายงานว่าสเปอร์เนี่ยเคยยื่นข้อเสนอที่สูงถึง 70 ล้านปอนด์ให้กับทางเบรนท์ฟอร์ดโดยว่ากันว่าเดนิเอลเลวีครับมองว่าเอ็มบรูโมคือนักเตะที่เป็นการเซ็นสัญญาเชิงสัญลักษณ์ของโทมัสแฟรงค์ครับแต่ก็ดูแล้วรายงานดังกล่าวครับจะเป็นรายงานที่เกินจริงไปหน่อยเนื่องจากมูลค่าที่สูงถึง 70 ล้านเผลอๆทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดครับจะออกข่าวแบบนี้มาเองเพื่อให้ทางยูไนเต็ดเนี่ยรีบปิดดีลนักเตะในราคาที่สูง แต่ยังไงก็ตามทางฝั่งของยูไนเต็ดครับก็ยังได้เปรียบในแง่ของค่าเหนื่อยโดยที่พร้อมจะจ่ายให้กับทางเอ็มบรูโมที่ 150,000 ถึง 175,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์สำหรับเงินต้นครับและเมื่อรวมโบนัสแล้วก็อาจจะถึง 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ได้เหมือนกัน ทั้งยังเชื่อว่ายูไนเต็ดครับตั้งใจจะจ่ายค่าตัวแบบผ่อนชำระแต่มันก็ไม่ง่ายครับเพราะว่าพวกเขาต้องเจอกับอุปสรรคเมื่อทางเบรนท์ฟอร์ดยืนยันว่าต้องการเงินก้อนใหญ่ล่วงหน้าก่อน ซึ่งในส่วนของรายละเอียดตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมารอดูกันหลังจากนี้ครับว่าจะหากปิดดีลได้แล้วรายละเอียดนั้นจะเป็นยังไง ซึ่งก็มีรายงานมาจากทาง ESPN ระบุว่าข้อเสนอใหม่ของยูไนเต็ดครับเข้าใกล้ตัวเลขที่ทางเบรนท์ฟอร์ดต้องการอยู่ที่ 60-65 ล้านปอนด์ซึ่งก็มีสัดส่วนของการจ่ายเงินล่วงหน้าที่มากขึ้นอย่างที่รายงานไปก่อนหน้านี้ซึ่งตรงกับความต้องการของทางเบรนท์ฟอร์ดครับพร้อมกับทั้งแหล่งข่าวยังเสริมว่ายูไนเต็ดเนี่ยมั่นใจว่าดีลนี้จะสามารถลุล่วงไปได้ด้วยดีส่วนหนึ่งก็เพราะพวกเขาเนี่ยยอมปรับโครงสร้างการจ่ายเงินให้เหมาะสมกับที่ทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดครับต้องการมากที่สุดแต่ก็ไม่เสียเปรียบเกินไป และก็เชื่อครับถ้าหากดีลนี้ไม่ล่มไปเราน่าจะได้เห็นการ here we go ภายในอีก 1 หรือ 2 สัปดาห์ไม่เกินนี้ครับสำหรับดีลของเอ็มบรูโม ทีนี้มาต่อกันที่อีกข่าวเลยครับที่มีข่าวขึ้นมาในช่วงเวลาใกล้เคียงกันกับดีลการสลับขั้วที่เป็นรายงานจากแมตต์ลอเทีย1จากเทเลกราฟรายงานว่าตอนนี้ครับอาจจะมีดีลการสลับขั้วเกิดขึ้นระหว่างทางคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูกับการ์นาโช แม้ว่าตอนนี้ครับจะยังไม่มีแนวโน้มชัดเจนว่าทั้งสองสโมสรเนี่ยจะต้องการเจรจาแบบแลกตัวกันโดยตรง แต่ว่าโอกาสเกิดขึ้นจริงนั้นการคุยดีลแยกกันอาจจะดูเป็นไปได้มากที่สุดครับแต่แมตต์ลอเองก็ยืนยันครับว่ายังไม่ได้มีการพูดคุย ซึ่งว่ากันว่า2ดีลนี้ครับจะเป็นการช่วยแก้ปัญหาให้กับทั้งเชลซีและก็ยูไนเต็ดสำหรับการที่ต้องการปล่อยตัวนักเตะออกเนื่องจากเชลซีเองก็มีปัญหาเกี่ยวกับตำแหน่งปีกครับที่กำลังต้องการปล่อยเอ็นคุนคูออกรวมถึงนักเตะคนอื่นด้วย โดยที่ว่ากันว่าทางฝั่งฟากฝั่งยูไนเต็ดเนี่ยที่ตกเป็นข่าวความสนใจในตัวเอ็นคุนคูก็เพราะว่าการที่คริสโตเฟอร์วิทเวลครับผอ.ฝ่ายสรรหานักเตะของยูไนเต็ดเคยทำงานกับทั้งเชลซีและก็ไลป์ซิกซึ่งเป็นต้นสังกัดเดิมของเอ็นคุนคูมาก่อนเลยทำให้ข่าวนี้เนี่ยถูกเชื่อมโยงกันเท่านั้นเอง พร้อมกับที่ฟาบริซิโอโรมาโน่ครับรายงานเสริมมาว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค้างมาจากตลาดหน้าหนาวทั้งตอนนั้นเนี่ยเชลซีต้องการการ์นาโชส่วนยูไนเต็ดก็ต้องการเอ็นคุนคูแต่ว่าทางฝั่งยูไนเต็ดนั้นต้องการเพียงแค่ยืมตัวครับและปัจจุบันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นและยังย้ำว่าเอ็นคุนคูไม่ใช่เป้าหมายหลักครับ ส่วนในเรื่องของการ์นาโชเองแม้เชลซีจะสนใจจริงครับแต่ก็มีความกังวลเรื่องของพฤติกรรมและก็บุคลิกส่วนตัวของการ์นาโช เนื่องจากเจ้าตัวครับเคยมีปัญหากับยูไนเต็ดหลายครั้ง รวมถึงล่าสุดที่สร้างกระแสฮือฮาอีกครั้งเมื่อโพสต์ภาพตัวเองสวมเสื้อแอสตันวิลล่าที่มีชื่อของแรชฟอร์ดอยู่บนหลังระหว่างพักร้อนซึ่งถูกตีความว่าเป็นการประชดหรือแสดงออกบางอย่างต่อแมนยูไนเต็ดครับ ขณะเดียวกันทางฝากฝั่งของเชลซีก็ให้ความสนใจอย่างมากในตัวของเจมี่กิทเทนปีกวัย 20 ปีของดอร์ทมุนด์ครับ แต่ก็ยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกับนักเตะได้แถมล่าสุดก็มีรายงานว่าบาเยิร์นมิวนิกกระโดดร่วมวงล่าลายเซ็นกิทเทนด้วยเช่นกัน ทีนี้ก็ต้องมารอดูกันครับว่าจะเป็นยังไงต่อสำหรับดีลของการ์นาโชที่มีหลายทีมให้ความสนใจและเชื่อว่ายังไงแล้วเขาเนี่ยก็จะย้ายทีมแน่ๆครับแต่จะไปที่ไหนจะอยู่อังกฤษต่อหรือไปที่อื่นก็ขึ้นอยู่ที่จังหวะและก็เวลาครับว่าจะลงเอยแบบไหน ส่วนดีลของเอ็นคุนคูเนี่ยเหมือนจะเป็นแค่การเคยถามไปกันมากกว่าแต่ก็ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นครับ คิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์เอาไว้ได้ และขอแทรกข่าวอีกหนึ่งดีลขาออกอย่างซานโชครับที่ตอนนี้เนี่ยทางฝั่งของเฟเนบาเช่ที่ก่อนหน้านี้พวกเขาเคยแสดงความสนใจว่าอยากได้ตัวซานโชทีมจากฝั่งตุรกีได้เริ่มพูดคุยกับทั้งแมนยูเต็ดและก็ตัวแทนของนักเตะแล้วเพื่อทำความเข้าใจเงื่อนไขในการย้ายทีมให้เกิดขึ้นจริง โดยที่ตามรายงานครับบอกว่าการติดต่อโดยตรงระหว่างสโมสรเกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนกลางเดือนมิถุนายน แต่ว่าเฟเนบาเช่ครับก็ต้องเจออุปสรรคสำคัญเช่นเดียวกันกับทีมอื่นๆ เนื่องจากมี 2 ปัจจัยใหญ่ๆ ที่เข้ามาขวางดีลนี้ให้ยังไม่เกิดขึ้นณตอนนี้ครับ โดยที่อย่างแรกเนี่ยคือซานโชมีความสนใจจากหลายทีม ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องใหญ่มากๆครับคือเรื่องของค่าเหนื่อย ที่ปัจจุบันเจ้าตัวรับอยู่ประมาณ 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับกับแมนยูไนเต็ด โดยทีมทอล์กเปิดเผยว่าซานโชครับในเรียกร้องค่าเหนื่อยในสัญญาใหม่ของเขาอยู่ที่ประมาณ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับ ซึ่งนั่นก็สูงมากสำหรับทางฝั่งของเฟเนบาเช่ และก็เป็นเหตุผลหนึ่งครับที่เชลซีไม่เซ็นขาดเขาในช่วงจบฤดูกาลที่ผ่านมา แม้ว่าการเจรจานี้จะยังยากอยู่ครับ แต่ว่าทางฝั่งเฟเนบาเช่เนี่ยยังคงเดินหน้าพูดคุยกับตัวแทนของซานโชอย่างต่อเนื่องมานานกว่า 1 เดือน และทั้งสองฝ่ายก็พยายามหาทางออกในดีลนี้ให้ได้ ซึ่งเชื่อว่าทางฝั่งเฟเนบาเช่ครับยังคงหวังและตั้งใจจะปิดดีลนี้ให้ได้ในท้ายที่สุด และมาส่งท้ายกันที่รายงานต่อจากเมื่อวานครับที่บอกว่าแอสตันวิลล่ากำลังให้ความสนใจในตัวของเมสันเมาท์และอยากดึงไปร่วมทีม แต่ล่าสุดทางฝั่งของยูไนเต็ดครับก็มีรายงานออกมาแล้ว โดยที่เป็นรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน่บอกว่าเมสันเมาท์ครับไม่มีแผนการย้ายออกจากแมนยูไนเต็ด โดยจากข่าวลือก่อนหน้านี้ที่ว่ายูไนเต็ดครับอาจจะพิจารณาขายเมาท์หากได้ข้อเสนอที่เหมาะสมในช่วงตลาดซัมเมอร์ เนื่องจากมีรายงานผ่านทาง The People Person ครับว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยให้ความสนใจอยากได้เมาท์ไปร่วมทีม โดยที่อูไนเอมิลี่มองว่าเมาท์เป็นการเสริมประสบการณ์และก็เทคนิคที่จำเป็นต่อฤดูกาลอันหนักหน่วงที่กำลังจะมาถึงของพวกเขา แต่ล่าสุดโรมาโน่ครับได้ออกมายืนยันว่าเมาท์เนี่ยไม่มีความคิดจะย้ายออก และมุ่งมั่นเตรียมพร้อมสำหรับการทัวร์พรีซีซั่น โรมาโน่เขียนผ่าน X หรือว่า Twitter ครับบอกว่าเมสันเมาท์เนี่ยไม่มีแผนการย้ายออกจากแมนยูไนเต็ดแม้จะมีรายงานข่าวในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา เขากำลังโฟกัสเรื่องของความฟิตทำงานเต็มที่ในช่วงปรีซีซั่นและต้องการลงเล่นตลอดทั้งซีซั่นกับทีมของรูเบน อาโมริมครับแม้จากฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเมาท์ลงสนามให้กับยูไนเต็ดไปเพียงแค่ 26 นัดทุกรายการครับและทำไปได้เพียงแค่ 3 ประตูเท่านั้น แต่ก็หวังว่าเจ้าตัวเนี่ยจะกลับมาลงสนามได้อย่างต่อเนื่องไม่เจอปัญหาการบาดเจ็บรบกวน เพื่อสร้างผลงานที่ดีขึ้น หรือจะเป็นคนไทยแบบเราๆก็อยากจะแนะนำครับให้เมาท์เนี่ยลองเปลี่ยนเบอร์เสื้อดูสักหน่อยเผื่อว่าอะไรๆมันจะดีขึ้น และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของข่าวในคลิปนี้ คิดเห็นยังไงกันบ้างทั้งเรื่องของเอ็มบรูโมกับราคา 60 ล้านบวกๆรวมถึงดิวกานาโช เอ็นคุนคูและเมสันเมาท์คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ และสุดท้ายฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับวงนอกยูไนเต็ดที่จะกลับมาอัปเดตข่าวสารและเรื่องราวให้ฟังกันทุกวัน คลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเจอกัน